ช่วงนี้มีคนไข้ มาด้วยอาการปวด ปวดคอนะฮะปวดคอ แล้วก็ร้าวขึ้นท้ายทอยเนี่ย ปวดมาแถวเนี้ยลงมาอาจจะลงมาถึงตรงเนี้ย เยอะมากเลยนะ พอเรามา มาสังเกตอาการดีๆเนี่ยจริงๆมันเกิดจากอาการ ไอ้ คอคอแข็งนะ หมอนรองกระดูกคอแข็ง นะเราจะขยับขยับ ไอ้ข้อต่อ คอเนี่ยนะที่เราเรียกว่า หมอนรองกระดูกคอ นะ facet joint ที่คอเนี่ย ทุกข้อเลยนะฮะลองขยับดูพอขยับแล้วจะพบว่าเฮ้ย ทำไมไม่มีการขยับ ข้อกระดูกคอไม่ขยับเลยนะครับ เป็นกันเยอะมากเลยช่วงนี้ นะพอขยับอย่างเงี้ยกด กดเพื่อเราจะขยับเนี่ยขยับข้อต่อเนี่ย ให้ให้ดูซิว่าหมอนรองกระดูกมันมันมีความยืดหยุ่นไหมมัน มันสภาพมันดีไหมสุดท้ายปรากฏว่า ไม่ไม่ขยับเลยแข็งมากนะ เกิดจากอากาศร้อนนะครับช่วงนี้อากาศร้อนมันโดน ร่างกายมันโดนดูดน้ำไปดูดน้ำไปใช้ จากหมอนรองกระดูก ก็ทำให้หมอนรองกระดูกมันแข็งนะมันจะปวด นะปวดหัว ปวดท้ายทอยเนี่ยปวดคอคอแข็งเนี่ย เยอะมากเลยนะครับ ปวดจนนอนไม่หลับ นะ เป็นกันทุกคนเลยโดยช่วงอายุที่เจอก็คือประมาณสามสิบปีเนี่ยสามสิบถึงห้าสิบปีเนี่ยช่วงเนี้ยคนวัยวัยเนี่ยเป็นเยอะมากเลย อาจจะแปลว่ามัน มันร้อนมากนะช่วงนี้ นะ พอกดแล้วเนี่ยปื้ดขึ้นหัวแล้วเจ็บไหมเนี่ย เนี่ยมันจะเจ็บไปขึ้นไปท้ายทอยได้นะเพราะมันแข็งไง นะ เราก็กดขยับนะฮะค่อยๆขยับไป อาจารย์ก็ขยับสาม สาม สามข้อต่อเราเรียกว่าสามข้อต่อก็คือข้อต่อด้านข้างหนึ่งข้อ นะทีละข้อแล้วก็ข้อต่อฝั่งนี้นะฮะ พวกนี้มันจะเป็นช่วงหน้าเนี่ยเยอะมากเนี่ยเนี่ยแข็งปักเลยเนี่ยตัวเนี้ย เห็นไหมเนี่ยแข็งแข็งมากเลยเนี่ยเนี่ยตรงนี้จะแข็ง ตรงนี้จะเป็น C C หนึ่ง สอง นะลงมานี่ แข็งมาก อืม ฝั่งนี้แข็งกว่าฝั่งนู้นอีก นะเนี่ยโหนี่เป็น ไม่ขยับเลยนะฮะ ปวดบางคนปวดหันไม่ได้หันได้ไหมเนี่ย หันแล้วเจ็บใช่ไหมบางคนหันแล้วเจ็บนะ หันซ้ายหันขวาเนี่ยเจ็บมาก เพราะว่าข้อกระดูกมัน ตรง กระดูกคอไม่ขยับไงมันจะเจ็บมาก ก็กดขยับอย่างนี้นะฮะทุกข้อเลยนะฮะถ้าข้อไหนมันแข็งมากเราก็กด หลายหลายเซตหน่อยนะ อันนี้เราเรียกว่าการขยับกระดูกนะฮะหรือว่าการจัดกระดูกคอ นะต้องต้องเป็นคนที่มีความชำนาญนะไม่ใช่ว่าไปกดกันเองหักได้นะอันตรายนำมาพาดได้นะครับไม่แนะนำให้ไปกดกันเองนะ อันนี้ทำให้ดูว่า ช่วงนี้อากาศมันร้อน เราหมอนรองกระดูกมันก็เลยแข็งมันก็เลยปวดหัว นะ ถ้าคนที่เป็นปัญหาปวดคออยู่แล้วจะปวดมากขึ้น นะ คือปวดจนแบบสองเท่าอ่ะ แต่ถ้าคนที่ไม่ได้ปวดคอนะก็จะปวดคอ ช่วงเนี้ยไม่ต้องตกใจมันเกิดจากอากาศ นะ ทาทายาหม่องนะอาจารย์ก็แนะนำให้ คนที่ส่วนใหญ่ที่ที่มานะ ให้ไปกินยานาง น้ำยานางนี่ นะถ้าใครมาก็ มาขอซื้อ ซื้อที่คลินิกได้นะ เป็นน้ำยานางสกัดกินเวลาเป๊กนะ ใส่ตู้เย็นไว้ ใช้ดีนะ แต่จะไม่ไม่มีขายนะฮะแนะนำไปไป ไปหาซื้อกัน แต่พอดีตัวเองซื้อมากิน โอเคนะ